เข้าไปชิงกับโรงเรียนกีฬาไหมครับ สารคามสู้ๆขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับ มาดูลูกนี้ลูกที่หนึ่งของน้องแฟงเปิดไปให้บุญวันบุญวันเตะลูกนี้ ตัดบอลของ โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีเตะลูกนี้ไม่ข้ามครับ เป็นแต้มของสารคามครับ ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับตอนนี้สุพรรณบุรีเสิร์ฟมาลูกนี้มาหาตีน้อยครับมาที่หน้าซ้ายครับยกเข้าไปลูกนี้ปูนเตะลูกนี้ เรียบร้อยครับ เป็นแต้มของสารคามครับ
ลองอีกลูกลองอีก เอาอีกแต้มหนึ่ง
ศูนย์ต่อสองครับตอนนี้สุพรรณบุรีเสิร์ฟมาลูกนี้ ตีน้อยยกไม่ดีนะล้นข้ามไปให้สุพรรณเล่นลงบอลสุพรรณเตะลูกนี้ทัดบล็อกยังอยู่ครับ วันเตะลูกนี้เรียบร้อยครับ เป็นแต้มของสารคามครับ
อย่ามาลูกอย่ามา
เสือที่สม
อย่าไปอย่าไป โอ้ย
สุพรรณบุรีลูกนี้เตะดีครับ เป็นแต้มของ สุพรรณครับ
อย่าไปลูกอย่าไป
สามต่อหนึ่งครับตอนนี้ สารคามเสิร์ฟลูกนี้ไปที่หน้าของ สุพรรณครับ เป็นแต้มครับ เสียงชัดไหมภาพเป็นไงครับคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สี่ต่อหนึ่งครับตอนนี้ โอ้ตะวันเสิร์ฟลูกนี้ไปที่หน้าขวาออกนะครับ เป็นแต้มของสุพรรณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
เอาลูกเอาเอาเอา
สองต่อสี่ตอนนี้ สุพรรณบุรีเสิร์ฟลูกนี้ดีครับพลิกเน็ตลงมาเป็นแต้มของทางสุพรรณบุรี
เลือกคนนั้นตีเลือกคนนั้น
กำลังไล่ขึ้นมาที่สามต่อสี่ตอนนี้
สี่
สามต่อสี่ครับสุพรรณบุรีเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้ตีน้อยเปิดตะกร้อไม่ดีครับหล่นเข้าไปให้สุพรรณบุรีเตะลูกนี้ เป็นแต้มของสุพรรณครับ
ไปลูกเอาไหมเอาไหม
สี่เท่า
ลองเอาลองเอา
สี่เท่ากันครับตอนนี้สารคามสู้ๆสารคามสู้ๆขอบคุณครับ
มหาสารคามได้แต้มไปส่ง
เป็นแต้มสารคามครับขึ้นไปที่ห้าต่อสี่ครับสารคาม มาดูเกมเสิร์ฟของภูตะวันครับ
ห้าสี่
อย่าตกเล่าหลายแอดมินห้าต่อสี่ครับตอนนี้ภูตะวันลูกนี้ว่าไงไปพลิกเน็ตเหมือนกันครับเป็นแต้มของสารคามครับ ตัวเขาเดินทางอย่างสุด เอฟซีทางอย่างออนหนอง
สี่
หกต่อสี่ครับตอนนี้ ภูตะวันเสิร์ฟลูกนี้ สุพรรณบุรีเปิดขึ้นมาได้ยกเข้ามาลูกนี้เตะลูกทัดบอลของน้องแฟงครับยังอยู่ไหมครับโอ้ เป็นแต้มของสุพรรณบุรีครับ
อย่าไปอย่าไป
หกต่อห้าครับ โหวันเสิร์ฟลูกนี้สุพรรณบุรีเปิดขึ้นมาได้ยกเข้ามาลูกเตะลูกนี้โอ้ ยังอยู่ครับ เตะลูกนี้สุพรรณบุรียังเก็บขึ้นมาได้อีกแล้ว เตะลูกนี้ยังงูเกือบอยู่ครับ
ดีลูกดีดี
ถ้าไม่คาเกือบอยู่เลยครับ เคยชนะมาแล้ว
ช้าลูกช้าช้า เอาลองเอาลองเอาแม่ง
ใช่ครับรอบแรกชนะมาครับ
ลองสายด้วยลองสายด้วย
สวัสดีอาจารย์แป้งครับเก่งมากๆหกเข้ากันครับตอนนี้สุพรรณบุรีเสิร์ฟลูกนี้มาที่ตีน้อย ยกเข้าไปลูกนี้ภูตวันภูตวันเตะลูกนี้
เอาตีออก
ติดบล็อกออกครับ เป็นแต้มของสารคามครับ
อย่ามาลูกอย่ามา ลองเอาลองเอาลองเอา
หกเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับตอนนี้มาดูลูกนี้ของสุพรรณบุรีตีน้อยยกขึ้นไปให้ภูตวันภูตวันเตะลูกนี้ เรียบร้อยเป็นแต้มของสารคามครับ
อย่ามาอย่ามาลูก
โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีโรงเรียนตำบลท่าขอนยางครับมหาสารคามครับ ใครจะอยู่ใครจะไปครับ โรงเรียนตำบลก็ ชุดสีขาวครับโรงเรียนกีฬาก็สีแดงครับ ลูกนี้ไม่ข้ามครับเป็นแต้มของสารคามครับ สวัสดีท่านอาจารย์สุภชัยบุตรราชครับ
อย่าลงไป
เก้าหกครับตอนนี้
เอาระเบิดไปกิน
เสิร์ฟลูกนี้พลิกเล่นมาสุพรรณบุรีแก้ไขข้ามมาได้ตีน้อยยกกันไปให้ภูตะวันลูกนี้ไต่ลูกนี้เรียบร้อยครับ เป็นแต้มของ สารคามครับ ขึ้นมาที่สิบต่อหกครับตอนนี้สุพรรณบุรีต้องขอเวลานอกมาแก้เกมครับ
นี่เยี่ยมมากๆเลยนี่ป่อนเนี่ยมาป่อนเนี่ยป่อนเนี่ย
สู้ๆครับสวัสดีท่านอาจารย์สุจินันท์บุตรราชนะครับ สารคามสู้ๆครับ โหนครพนมสวัสดีครับ สู้ๆครับพาคนยาง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับ
บอกไอ้ป่อนป่อนไอ้ป่อน
สารคามสู้ๆเอาใจไปเลยลูก แฟนสู้ๆนะ
สิบหก
ภาพไม่ชัด พวนเจอไปข้ามมาลูกนี้สู้ๆครับทีมงานสารคาม เสิร์ฟยาวๆไปจอย
สิบเจ็ด
ปาจด สิบต่อเจ็ดครับภูตะวันเสิร์ฟลูกนี้พลิกเนตออกไปครับ
สุพรรณบุรีได้แต้ม
เป็นแต้มของสุพรรณบุรีครับ แต่ต่อสิบครับ
เก็บให้ละเอียดเก็บให้ละเอียดลูกเก็บให้ละเอียดเลย
แปดสิบ
สุพรรณบุรี เปลี่ยนแบ็คลงมาใหม่ครับแปดต่อสิบ ไม่ได้เปลี่ยนครับโอ้ติดบล็อกครับ
สิบได้แต้ม
โทษทีครับไม่ได้เปลี่ยนแบ็คมาครับ
ไม่รอไม่ไม่
สุพรรณ สุพรรณนั้นรีสอร์ทสู้ๆครับ เก้าต่อสิบ ลูกนี้ภูตะวันไปลูกนี้ทั่วบล็อกครับ เป็นแต้มของสาขาครับขึ้นไปที่เก้าต่อสิบเอ็ดครับตอนนี้ สวัสดีครับผู้ชมหนึ่งร้อยสิบสามท่านครับสวัสดีทุกท่านครับ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับ สุพรรณบุรีเสิร์ฟมาลูกนี้มาที่ซ้ายยกเข้าไปให้ผู้ตะวันไปลูกนี้ทัดบอลออกไปครับ เป็นแต้มของสารคามครับ
เปลี่ยนส่ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับ
สิบสองเก้า
สิบสองต่อเก้าตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปที่หน้าซ้ายครับเปิดมายกเข้ามาได้ลูกนี้ลากไปเองครับเป็นแต้มของสุพรรณครับ
สุพรรณบุรีได้แต้ม
เป็นแต้มของสุพรรณบุรีครับ เอฟ ซี โรเบิร์ต สู้ๆสารคาม
สิบสองสิบ
อย่าไปอย่าไปจดจดจด เรียบร้อยแล้วลูกนี้เป็นแต้มของสารคามครับ
ได้แต้ม
เสิร์ฟดีครับเสิร์ฟหายอย่างเดียวครับภูตะวัน สิบสามสิบครับ
สิบสามสิบ
มาดูลูกนี้ของภูตะวันลูกนี้ไปในหน้าไปที่แบ็คของสุพรรณบุรีครับยกขึ้นมาลูกนี้ เตะลูกนี้โอ้เป็นแต้มของสุพรรณครับไล่ขึ้นมาแล้ว
สุพรรณบุรีได้แต้ม เปลี่ยนส่ง
สิบเอ็ดต่อสิบสามครับ สุดกับตันอาคารดัมมี่สู้ๆครับ
สิบเอ็ดสิบสาม
สิบเอ็ดต่อสิบสามครับสุพรรณบุรีเติมนี้ออก เป็นแต้มของสารคามไปสิบเอ็ดต่อสิบสี่ครับตอนนี้สู้ๆค่ะสวัสดีอาจารย์เมนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมทุกท่านครับ
สิบเอ็ดสิบสี่
เสิร์ฟลูกนี้มาที่น้องแฟงโอ้ไม่ขึ้นนะครับ
สุพรรณบุรีได้แต้ม
ของลงหน้าครับ เป็นแต้มของสุพรรณบุรี
สิบสองสิบสี่
สิบสองต่อสิบสี่นะครับ อ๋อครับลูกนี้
สารคามได้แต้ม เปลี่ยนส่ง
เอฟ ซี น้องภูน้องแฟง และตีน้อยครับผม สู้ๆ
สุพรรณบุรีได้แต้ม
จาก สู้ๆสารคาม
ห้า
โอ้วันเซิร์ฟลูกนี้ เรียบร้อยเป็นแต้มของสารคามครับ มาแล้วภูตะวันมาแล้ว เค เอฟ ซี เขมรครับ
สิบหกสิบสาม
ลูกนี้ภูตะวันลูกนี้ไปที่แบ็คของสุพรรณบุรีครับยังได้ครับโอ้เตะนี้ลอดบล็อกของน้องแฟงนะครับเป็นแต้มของสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีขึ้นมาที่สิบสี่ต่อสิบหกครับ ยังตามหลังเราอยู่สองลูกครับ
สิบสี่สิบหก
สิบสี่ต่อสิบหก เอฟ ซี แอดมินด้วยค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณที่ เอฟ ซี แอดมินครับ สู้ๆครับ
สิบสี่สิบเจ็ด
แต้มเท่าไหร่ สิบสี่ต่อสิบเจ็ดนะครับ
มหาสารคามได้แต้ม
สุพรรณบุรีเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สิบสี่ต่อสิบแปดครับ
สิบสี่สิบแปด
สุพรรณบุรีเสิร์ฟลูกนี้โอ้ตีน้อยเปิดตะกร้อไม่ดีครับเป็นแต้มของสุพรรณบุรีครับขึ้นมาครับ ราคานำอยู่สามลูกครับสามแต้มครับ สิบแปดสิบห้าครับ มาดูภูตะวันจะเสิร์ฟเกมเลยหรือไม่ครับ สิบแปดต่อสิบห้าตอนนี้ภูตะวันเสิร์ฟลูกนี้ไปที่หน้าขวาครับลูกที่หนึ่ง ยังยกเข้ามาได้ลูกนี้ ยังอยู่ครับโอ้ ภูตะวันเตะลูกนี้ เรียบร้อยครับ
มหาสารคามได้แต้ม
เป็นแต้มของสารคามครับ
ตามต่อตามต่อ
สิบเก้าสิบห้า
สิบเก้าต่อสิบห้าครับอภิรักษ์ล่ะครับอภิรักษ์ อภิรักษ์อยู่ทีมสามครับทีมคอนะครับ
มหาสารคามได้แต้ม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยี่สิบแล้วครับตอนนี้มาดูลูกนี้ว่าภูตะวันจะเกมหรือไม่ครับ ยี่สิบสิบห้าครับ มาดูภูตะวันครับเกมหรือไม่ครับไปหน้าขวางยกกันมาได้ลูกนี้เตะลูกนี้มาตีน้อยโอ้ไม่ขึ้นนะเป็นแต้มของ
สุพรรณบุรีได้แต้ม
สุพรรณบุรีครับ
เปลี่ยนส่ง สิบหกยี่สิบ
สีดาหนึ่งเคง ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
มหาสารคามได้แต้ม ยี่สิบเอ็ดสิบหก เปลี่ยนแดน
สีดา อัดฉีดแล้วครับสีดาหนึ่งเคง
สองปีเบอร์หนึ่งเบอร์สอง สุพรรณ
กองเชียร์
เซตที่หนึ่งทีมมหาสารคามชนะด้วยคะแนนยี่สิบเอ็ด
มีกองบอกค่ะ กองเชียร์ที่ตีกองเป็นกองเชียร์ของนครสวรรค์นะครับ เพราะว่าอีกสนามก็เป็น ผู้หญิงนะครับชิงกันรอบรองเหมือนกันครับผู้หญิง นครสวรรค์ลาดลีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง เซตหมดเซตที่หนึ่งนะครับรอชมกันต่อในเซตที่สองนะครับ ขอบคุณไปทางโรงแรมสุพรรณรีสอร์ทนะครับ ผู้สนับสนุนหลักนะครับ ผู้ สู้ๆค่ะ ขอบคุณนะขอบคุณทุกกำลังใจครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ รอชมกันต่อในเซตสองครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ มาโดนต่อครับในเซตที่สองนะครับ
ต่อไป เซตที่สองทีม มหาสารคามส่งกลางสนาม สองทีมพร้อม
มาโดนต่อโรเบิร์ตตั้งใจทำหน่อย
เริ่ม ศูนย์สิบ
สุทธิพงศ์ ลูกนี้มาที่หน้าสายสุพรรณบุรียกขึ้นไปลูกนี้ไตลูกนี้โอ้ยัดบล็อกไปเลยครับ
สุพรรณบุรีได้แต้ม
สุพรรณบุรีสู้ๆค่ะ เก่งมากค่ะก่อนยางสู้ๆ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับตอนนี้ สารคามเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามมาเป็นแต้มของสุพรรณบุรีครับ
ไปลงเอาไหมเอาไหม
ครับผมยง
ขอแต้มหนึ่งขอแต้มหนึ่ง
ศูนย์ต่อสองครับตอนนี้ สารคามเสิร์ฟลูกนี้สุพรรณบุรีเปิดไม่ขึ้นนะเป็นแต้มของสารคามไปครับ สองต่อหนึ่งครับตอนนี้
ล็อกเอาล็อกเอาลงล็อก
สุพรรณบุรีเสิร์ฟลูกนี้ไปที่หน้าซ้ายครับ โดกขึ้นมาได้ลูกนี้ ปล่อยอย่างนี้เตอร์ไม่ถือกล้อง เซตแรกเท่า เซตแรกเท่าไหร่ครับ
สองเท่า
ร้อยเก้าคนครับ ร้อยเก้าครับ สุพรรณบุรีเสิร์ฟเดียวลูกนี้ เซตแรกเท่าไหร่ครับเซตแรกชนะยี่สิบเอ็ดสิบหกนะครับ เซตที่หนึ่งครับสารคามชนะนะครับ สารคามสู้ๆสารคามเกม วัดป่าวังน้ำเย็นครับโย่งอ๋อครับครับวัดป่าน้ำเย็นด้วยครับผู้สนับสนุนหลักนะครับ แล้วก็โรงแรมสุพรรณรีสอร์ทครับ ขอให้มีทีมมหาสารคามเขตสี่จง ขอให้ทีมมหาสารคามเขตสี่จงโชคดีมีชัยชนะนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ตอนนี้อยู่ที่สามเท่ากันนะครับ ปูตะวันเสิร์ฟลูกนี้มาที่หน้าขวาของ สุพรรณบุรีครับตีลูกนี้พลิกเน็ตนะตีน้อยเกี่ยวไม่ขึ้นครับ
สุพรรณบุรีได้แต้ม
นี่ก็โรงเรียนตำบลนะครับโรงเรียนตำบลทางยาครับจังหวัดมหาสารคามครับเตะกับโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีครับ
สี่
มาดูลูกนี้ของสารคามครับลูกนี้ออกครับเป็นแต้มของสุพรรณบุรีครับสามต่อห้าครับสารคามยังตามอยู่ครับ
สามห้า
ลูกนี้ของภูตะวันเสิร์ฟมาสุพรรณบุรี หล่นไปให้สารคามได้เล่นง่ายๆครับภูวันไต่ลูกนี้ ไม่เหลือครับ
มหาสารคามได้แต้ม เป็นส่ง
ล็อกเอาลูกล็อกเอา
ห้าสี่
สู้ๆเดือภูตะวันตีน้อย สุพรรณบุรีเสิร์ฟลูกนี้ไปที่หน้าซ้ายหาตีน้อยครับภูวันไต่ลูกนี้เรียบร้อยครับ
มหาสารคามได้แต้
โชคดีค่ะมหาสารคามลุยลุยลุยสู้ๆ
คือไปแจ็คก็คือเลย
ห้าเท่ากันครับตอนนี้ สุพรรณบุรีเสิร์ฟลูกนี้มาที่ภูตะวันเปิดขึ้นหลังเท้ามาให้น้องแฟงยกมาลูกนี้เจแก้ไข